いただきます。
ใช่เลยค่ะ วันนี้อ้อยจะมาทำข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่นี้นะคะอ้อยก็ทำมาจากที่ไทยแล้วล่ะค่ะ สูตรก็ดูมาจากใน Facebook นี่แหละค่ะทำกินหลายครั้งแล้วอร่อยมากจ้า วันนี้เราได้ฟักมาจ้า ราคาฟักก็ประมาณ 85 บาทจ้า ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ แต่ว่าได้ชิ้นใหญ่เลยค่ะ ปกติแพงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต้มไก่ก่อนนะคะ อ้อยซังก็ตั้งกล้องถ่ายไว้แล้วก็ลืมกดค่ะ ถ่ายไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็บรรยายเองแล้วกันนะคะ อ้อยใช้น้ำเปล่านะคะ 3,500 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ผักชีทุบนะคะ 3 รากค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วอ้อยก็เอาไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่นี้อ้อยจะใช้ 1 กิโลนะคะ ส่วนเนื้อไก่นะคะ เราอยากกินส่วนไหนเราก็เอาส่วนนั้นละค่ะ อยากกินเพื่อสุขภาพก็อกไก่นะคะ สะโพกไก่น่องไก่แล้วแต่เลยจ้า อ้อยซังก็เอาทั้งอกไก่นะคะ เอาทั้งสะโพกไก่มาเลยจ้า ใช้ไฟแรงในการต้มนะคะ หลังจากนั้นก็หรี่ไฟลงค่ะ ต้มต่อ 30 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักไก่ขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันพืชไว้เคลือบไว้นะจ๊ะ ไก่เราจะได้ชุ่มฉ่ำแล้วก็น่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ ทาน้ำมันพืชให้ครบหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแรปไว้ค่ะ เราก็ไปพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมต้มน้ำซุปเราก่อนเลยค่ะ อันดับแรกเราก็มาหั่นฟักของเราก่อนนะคะ หั่นด้วยความชำนิชำนาญมาก อันนี้ก็เว้าไปเนาะค่ะ อ้อยซังก็หั่นฟักไม่เป็นหรอกนะคะ หั่นไปยังไงก็ได้ค่ะ ให้เรากินสะดวกนะคะ ทำไปนะคะ <laughs> จะว่าไปสูตรข้าวมันไก่ก็มีหลายสูตรค่ะ แล้วแต่สะดวกทุกคนชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ ตั้งแต่ทำมานะคะ สูตรนี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ แต่อ้อยว่าสูตรนี้ก็อร่อยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ แต่น้ำจิ้มอ้อยซังไม่ได้ทำตามสูตรของเขานะคะ อ้อยซังใช้วิธีง่ายกว่านั้นค่ะ อ้อยใช้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของโลโบค่ะ โอ้ยอยากบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ ไม่ต้องไปตำเองก็ได้ค่ะ <laughs> มาเริ่มทำน้ำซุปของเราเลยค่ะ อ้อยก็จะใช้กระเทียมจีนทุบนะคะ 5 กีบ พริกไทยทุบนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ฟักนะคะ ใส่ตามชอบไปเลยจ้า หรือว่าบ้านเราก็จะเรียกบักกะโตนนะคะ อุ้ยเนาะ เอิญบักกะโตนพะนะ ฟักจะฟักเรียกให้สุภาพหน่อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้มน้ำซุปเนี่ยนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าฟักของเราจะเปื่อยนะคะ หรือบักกะโตนของเราจะเปื่อยค่ะ มาถึงขั้นตอนที่เราจะผัดข้าวไปหุงแล้วค่ะ อ้อยจะใช้หนังไก่นะคะ ว่าจะเจียวเป็นน้ำมันค่ะ แต่หนังไก่ที่นี่ไม่มีน้ำมันเลยจ้า อ้อยต้องหยอดน้ำมันของเราไปนะคะ อันนี้ก็ตะลิโตนอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> ใช้ขิงหั่นแว่นนะคะ 7 แว่นนะคะ รากผักชีทุบ 2 รากค่ะ แล้วก็กระเทียมจีน 3-5 กีบนะคะ ผัดจนกลิ่นแตกหอมออกมาเลยนะคะ แล้วอ้อยจะใส่ข้าวลงไปค่ะ อยากกินเยอะก็ใส่เยอะ อยากกินมากก็ใส่มากนะคะ อ้อยซังก็ใส่ข้าว 4 ถ้วยนะคะ แล้วก็จะผัดจนข้าวมีความขุ่นขึ้นมานะคะ แล้วก็จะใช้ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันจ้า ขั้นตอนทั้งหมดนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลิ่นก็หอมห่วยๆเลยจ้า หอมหอมขิงมากเลยเด้อจ้า เสร็จแล้วนะคะอ้อยก็จะเอาข้าวไปหุงจ้า เทใส่หม้อหุงข้าวเรานะจ๊ะ ก็จะตักน้ำซุปเรานี่แหละค่ะ น้ำซุปที่ปรุงแล้วนะคะ เอาไปหุงข้าวค่ะ เราก็ตั้งขนาดกับขีดที่เราต้องการนะคะ ข้าว 4 ถ้วยน้ำก็ 4 ขีดจ้า กดหุงค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะ ข้าวเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ยหอมมากๆเลยค่ะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ ไปจ้า เราจะตักไปส่งแม่ย่ากันนะคะ อ้อยก็บอกคุณแม่ไว้นะคะ ว่าจะทำข้าวมันไก่ไปให้นะคะ คุณแม่ก็ดีใจนะคะ ไม่รู้ดีใจจริงหรือเปล่านะคะ แกชอบอาหารไทยมากเลยนะคะ บอกว่าจะทำอะไรไปนะคะ ดีใจหลายจ้ อ้อยซังก็ให้แบบจุกๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ไก่มาถูกด้วยค่ะ ไปที่ซุปเปอร์ที่แบบราคาดีมากเลยค่ะ ก็ได้ไก่มาถูกค่ะ เหลือเยอะก็เลยเอาไปฝากน้องชายภูซังด้วยนะคะ ช่วงนี้น้องชายภูซังอ่านหนังสือสอบหนักมากเลยนะคะ เตรียมตัวสอบผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ เจริญรอยตามไปตามพี่ชายนะคะเดิมอะน้องชายภูซังเป็นวิศวะนะคะ แต่ด้วยความเครียดนะคะ เครียดมากเลยค่ะ เขาก็เลยอยากเปลี่ยนสายงาน รู้ว่างานหนักนะคะ ผู้ตรวจสอบบัญชี แต่ว่ามันมีความอิสระด้านความคิดมากกว่ากันนะคะ ก็ขอให้น้องสอบผ่านนะคะ ขอให้สอบได้เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะคะ เอาใจช่วยค่ะทำกับข้าวอร่อยๆไปให้เพื่อจะได้มีกำลังใจในการอ่านหนังสือนะคะ เอาข้าวไปส่งแม่ย่าแล้วก็กลับมาทานข้าวที่บ้านนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ます。
はい。
わー、カオマンガイだ。
ข้าวมันไก่ดา
カオマンガイだ。
ว้า
では、ソース。
ซอส
ซอสใส่ขิงกับพริกนะ
ขิงกับพริก
ขิงกับพริกนะ เทใส่เลย
อืม
いい匂いだね。
ว้าว
すごい。すごいね。おー。すごいね。いただきます。ニューティタイเลยอ่ะไทยみたいだね。
ねえ。
うん。タイより美味しいよ。
スープ、スープです、スープ。
うん。うん。ああ。うん。
ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ
美味しい。
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย さようなら。